สวัสดีครับท่านผู้ชม อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยครับ เอ้ย วันเดิมดิ เนี่ยชอบพูดเป็นวันนี้ วันนี้ วันนี้ เอ้ย <coughs> วันเดิมเนี่ยครับผม เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Zap Tower ระเบิด เป็น map กระโดดที่กวนตีนเราอีกเช่นเคยครับ ไป ซึ่งวันนี้เนี่ยเป้าหมายของผมไม่มีอะไรมากครับ ผมเป็นคนที่เล่น map Tower ได้กากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะมาแกล้งคนตลอดเลย ไม่ทำหาเหี่ยวเลยเลยครับ จะเป็นยังไง ไปดู เอ้ย เหมือนมีแอดมินว่ะ นี่มีแอดมิน เกิดที่แอดมิน เอาละ เอ้ย วอลฮอป พี่ เราอยากกินข้าวไหม มาเลย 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 พี่ครับ เราอยากกินสายไหมอะ มีแอดมินอยู่ เนี่ย มีแอดมินด้วยทุกคน เฮ้ย You can see no shit โอ้ย เนี่ยทุกคนมันชอบบังผม ขอรีเทิร์นก่อน มา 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 ผมเป็นคนใจดีนะ ไม่แกล้งใคร เป็นไง ไม่แกล้งใคร เราไม่แกล้งใคร เราใจดี ความจริงอะผมอยากแกล้งนะ แต่ว่าถ้าแกล้งอะ ดูดิ แบบนี้มันมีแอดมินเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย อย่าพึ่ง รอ โอเค มาเลย แล้วกำจัดคนชั่วครับ พี่ยังสาย เจนเดล โห เขียนคำว่าเจนเดลยังไม่เป็นอ่ะ โหยเนี่ย พี่ โอ้ย อยากกินทรายไหมอะ เอ้ย ไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ย เอาอีกแล้ว แล้วมันก็กดนั่นไงไอ้เอ้ยกูว่าแล้ว เอ้ยใครมีระเบิดปะเนี่ยกลัว ทำไมมีแต่คน wall hop กากวะ ทุกคนผมก็ wall hop ไม่เป็นนะ wall hop ยังไงวะ เฮ้ยมีร่องมะเนี่ย ทุกคนนะ ไม่มีใคร wall hop เป็นเลย โอ้ยพี่อะอยากคิดสายมาโอ้โหมีแต่แอดมินไอวีน ทำไมมีแต่แอดมินวะ วันหรือว่าผมเข้าผิดเซิร์ฟ เป้าหมายของผมคือเล่นยังไงก็ได้เว้ย โอ้ย ง่ายขนาดนี้กูยัง โง่ตายเนาะ ความจริงผมไม่ได้แบบแกล้งทำเป็นเล่นโง่นะ มันทำแบบนี้กันยังไงวะเนี่ย ไปก่อนอย่างเงี้ย โอ้ยปล่อย ยังไม่ปล่อยกู เฮ้ยไม่ปล่อย ปล่อยกูดิ ปล่อย เฮ้ยเวียนผู้หญิงคนนั้นไม่โง่ ไอ้สัตว์ ทำคนอื่น แล้วก็ตกที่กูชัวร์ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว แล้วเราจะโอ้โหผมโง่ชิบหาย ผมเป็นคนโง่จริงๆนะ ผมเป็นคนโง่จริงๆทุกคน เอ้ยอย่ามายุ่ง กูชื่อวาเลนไทน์มันผิดเหรอวะ คนเขามันจะตั้งชื่อนี้ เพราะ แฟนไง แต่พอ ไม่ยังเป็นอะไรนะ เออ แล้วเหยียบเหยียบ เหยียบ แล้วไป มามามากระโดดมา โอเค เอ้ย มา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  เอ้ยเก่งมากไม่แกล้งไม่แกล้ง <coughs> ไม่แกล้ง ไม่แกล้ง เออ จุนฮี ว้าย เออ สงสาร สงสารจุนฮี เหมือนในสะพานกระจกเด๊ะ ตอนนี้ก็ไม่เห็น nothing this Jet2 Holiday แบบ เออ โอ้ย ประเทศเขมรทอง มา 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 เฮ้ย มึงอย่าเอาระเบิดให้นะ กลัว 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 ถ้าจะไม่ โอเค เรามาเมื่อ เรามาเมื่อ พี่คะ เราอยากไปสายไหมอ่ะ เฮ้ย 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 ข้างหลังมา เออ อยู่นิ่ง กูว่า โอ้ ว้าย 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 เกือบ เกือบแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย เกือบ ไอ้เหี้ย แล้วแป๊บเดียวมันก็จะเกิดขึ้นกับกู เนี่ย ไอ้ผู้ชายคนนี้แม่งน่าเกลียดจัด ดึง Giant Bomb ระเบิดยักษ์เหรอ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย บ้านเขา เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว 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 มันมีเจ็ดแสงอะ อุ้ย อุ้ย เสียว เสียว ดีมันร่วง แล้วก็เกิดขึ้นกับกู ตอนนี้ก็ไม่แฮ nothing but jet holiday อุ้ย ทุกคน มันแบบ เฮ้ย คนอะทุกคนก็ดูบ้างนะ คือข้ามแรมข้ามอุ๊ย ข้ามแรมข้ามคืนเนี่ยครับผู้ติดตามผมมันจะเพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้มันใกล้300แล้วนะ ทุกคนกดติดตามกันหน่อย ตอนนี้291แล้ว ถ้าใครเป็นผู้กดติดตาม300คนแรกนะ ผมจะฉลอง จริง ใครเป็นคนกดติดตามผู้ติดตาม300คนแรก คุณจะได้ ไม่บอกว่าได้อะไรนะ จะได้รหัส ID ของผม ชื่อ XDHRT7221 รหัส ID ที่รวยที่สุด ถ้ากดติดตามคนที่300รีบเลยครับ รีบเลย หรือจะไม่กดก็ได้นะ เรื่องของพวกมึง ก็นั่นแหละ ใครรีบค่ะเอ้ย แต่ว่าถ้าแบบ กลัวคนจัดแม่งเผื่อมีระเบิด มาโอ้นั่นไงกูว่าแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทันทีค่ะที่มัน จะคนสวย เออ จี๊ดจี๊ดเออเดี๋ยวศูนย์ลบอ่ะ โอ้ย โอ้ย บวกคือเอ้ยอย่าบอกกี่แม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จี๊ดจี๊ดเออเออคือ เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ปัก ปักดุมดมนุ่มเอ้ยในกากโอ้โหดี จี๊ดจี๊ด แล้วก็เกิดขึ้นกับกู โอ้ย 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 เกือบตก ถ้าใครมีระเบิดผมจะรีบหนีเลย กลัวคนนี้ว่ะ มันน่าไว้วางใจ เฮ้ย เฮ้ย มึงมีระเบิดปะเนี่ย มึงอาจจะเก็บระเบิดอยู่ โอเค เหมือนมีคนมาคนหนึ่งว่ะ ตึ้งๆ เขี่ยคนถือระเบิดมา อ๋อ คนถือระเบิดตก มันชอบไปโดนใจแอนบูมเนี่ย อันเชี่ยเนี่ย เนี่ย มา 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 เอ้ย มีคนมา จะบอกเขาทำไมวะ ก็เก็บระเบิดไหม เฮ้ย คนนี้ก็ไม่น่าไว้วางใจว่ะ โอ้ แพ้ไฟหนึ่ง ถ้ามันมีบุคคลคนมีระเบิดอะ นั่นแหละกูร้องไห้ เหยียบ เหยียบ นั่นไงกูว่าแล้ว ลองมันนะ นี่ผมมีสูตรนะ เอ้า ไอ้สัส โอ้ย ไอ้พาพีบีพีเนี่ย มึงโดน แม่ง เดี๋ยว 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 มันบล็อกได้วะ จริง บล็อกได้ เดี๋ยว คาวิน ใครวะชื่อเหี้ยนี่ เจอไอ้โพพี่เนี่ย นี่ไง บล็อก บล็อกแม่งเลย เดี๋ยว บล็อกไอ้นั่นก่อน โอเค โอเค ผมอ่านไม่ออกนะ อยากได้อะไรก็จัดให้มัน โอ้โห แล้วทำไมผมไม่ค่อยไม่รักคนนี้ ผมเล่นแบบนี้แล้วโมโหจัด แบบเนี้ย ดูอาจจะง่าย แต่ความจริงมันยากเว้ย มันยากตรงที่จะมีระเบิดมาขัดขวางพวกเรา นั่นไงกูว่าแล้วมันก็ต้องเกิดที่กู ว้าย จี๊ด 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 เอ มันแล้วก็สีก็ธรรมดา มันแค่คนธรรมดา ตอนนี้กูน่ะโสด กลัวแค้นชามวยหัวนัก มอเตอร์ไซค์ก็บิดมา ตอนคืนไม่นอนแล้วกูนั่ง โอ๊ย มาเป็นแถบแล้วมึงเอ้ย ผมเก็บระเบิด เดี๋ยว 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 เผื่อมี มา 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 ไอ้พวกที่ไม่มีระเบิด จะเอาระเบิดมาให้กู เหยียบ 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 โอ้ย มีคนวอลได้ มา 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 เรามารับคนที่มีระเบิด โอ้ย โอ้ย วอลไม่ได้ อย่ากล้าค่ะ ถ้ารอดได้กูไม่รู้พูดยังไง โอ้โห ผมตายแล้วทุกคน